ศาลโลกหรือศาลระหว่างประเทศมีหลายประเภท โดยขึ้นอยู่กับบทบาทหน้าที่และเขตอำนาจในการพิจารณาคดีระหว่างประเทศ ต่อไปนี้คือศาลระหว่างประเทศที่สำคัญที่มีอยู่ในปัจจุบัน 1. ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ International Court of Justice ICJ ที่ตั้ง กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ องค์กรแม่ สหประชาชาติ UN จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 1945 เริ่มดำเนินการในปี 1946 หน้าที่หลัก วินิจฉัยข้อพิพาทระหว่างรัฐที่ยินยอมให้ศาลมีเขตอำนาจ ให้ความเห็นทางกฎหมาย advisory opinions ต่อองค์กรระหว่างประเทศ เช่น คณะมนตรีความมั่นคง หรือสมัชชาใหญ่ UN ลักษณะสำคัญ รับฟังคดีที่รัฐต่อรัฐเท่านั้น บุคคลหรือองค์กรเอกชนไม่สามารถยื่นฟ้องได้ มีผู้พิพากษา 15 คน ดำรงตำแหน่งวาระละ 9 ปี 2. ศาลอาญาระหว่างประเทศ International Criminal Court ICC ที่ตั้ง กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ จัดตั้งขึ้นตามธรรมนูญกรุงโรม Rome Statute ปี 1998 เริ่มดำเนินงานปี 2002 หน้าที่หลัก พิจารณาคดีอาชญากรรมที่ร้ายแรงระดับโลก เช่น อาชญากรรมสงคราม War Crimes อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ Crimes against Humanity การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ Genocide อาชญากรรมรุกราน Crime of Aggression ลักษณะสำคัญ รับฟังคดีจากบุคคล เช่น ผู้นำประเทศ ทหาร พลเรือน ไม่ได้อยู่ภายใต้ UN แต่ทำงานร่วมกับ UN ได้ เฉพาะประเทศที่เป็นภาคีธรรมนูญโรมเท่านั้น จึงอยู่ภายใต้เขตอำนาจ บางประเทศ เช่น สหรัฐ รัสเซีย จีน ไม่ยอมรับ ICC 3. ศาลพิเศษเฉพาะกิจระหว่างประเทศ Ad hoc Tribunals จัดตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาคดีเฉพาะเหตุการณ์ เช่น ICTY International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia พิจารณาคดีในอดีตยูโกสลาเวีย ICTR International Criminal Tribunal for Rwanda พิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดา Extraordinary Chambers in the Courts of Cambodia ECC พิจารณาคดีของเขมรแดง 4. ศาลระหว่างประเทศเฉพาะด้านอื่น ๆ Permanent Court of Arbitration PCA ศาลอนุญาตตุลาการที่ตั้งอยู่ในกรุงเฮก เหมาะกับข้อพิพาทระหว่างรัฐ องค์กร หรือเอกชน International Tribunal for the Law of the Sea ITLOS พิจารณาข้อพิพาทด้านกฎหมายทะเล ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล UNCLOS.